แจ้งข่าวดีข่าวด่วนคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมไปถึงเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ วันนี้ข่าวดีจากทางกระทรวงการคลังถึงสองเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศ ที่ลงทะเบียนผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดนตัดสิทธิ์ไม่สมบูรณ์แล้วกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านสิทธิ์นะคะ อาจจะกลับมาได้รับสิทธิ์บัตรคนจนอีกรอบหนึ่งเพราะว่าทางกระทรวงการคลังเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกสามวันเช็คด่วนเลยค่ะใครที่อยากได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พลาดไม่ได้เลยคือการกลับมาของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หกซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีการแย้มแล้วก็เปิดเผยออกมาหลังจากที่มีการประชุมในส่วนของนโยบายกระทรวงการคลังของทางภาครัฐโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเป็นประธานในการประชุมอาจจะนำโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หกกลับมาเยียวยาพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับวันนี้นายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยความคืบหน้าว่าพรุ่งนี้เตรียมนำเข้าครม.ชงของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งนั่นหมายความว่าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หกอาจจะกลับมาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินเพิ่มกำลังซื้อไปด้วยเป็นของขวัญปีใหม่แต่วงเงินเท่าไหร่จะเคาะออกมาหรือไม่ลุ้นอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันพรุ่งนี้ซึ่งได้รับการยืนยันนะคะว่านายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์เงินการคลังของประเทศว่าตอนนี้กำลังดีแล้วก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติและที่สำคัญค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของทางภาครัฐกล่าวถึงสถานการณ์ตรงนี้ด้วยว่าเศรษฐกิจกำลังดีขึ้นและอาจจะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนผ่านโครงการต่างๆซึ่งนั่นหมายความว่านะคะกระทรวงการคลังอาจจะนำโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หกกลับมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนและข่าวดีคือคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับสิทธิ์ในวงเงินเพิ่มกำลังซื้อรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนด้วยนะคะที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะซึ่งแหล่งข่าวนะคะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของทางภาครัฐด้วยเช่นกันว่าที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ากระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการของขวัญปีใหม่อะไรเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้ซึ่งผู้สื่อข่าวก็สอบถามนะคะว่าในส่วนของมาตรการของขวัญปีใหม่จะมีโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หกอีกหรือไม่ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ตอบเพียงสั้นๆแล้วก็ยิ้มนะคะว่าขอให้รอดูซึ่งหมายความว่าเป็นข่าวดีว่าจะนำโครงการคนละครึ่งเฟสหกกลับมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศหรือไม่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ติดการประชุมครม.ไปพร้อมๆกันค่ะส่วนข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมจากทางกระทรวงการคลังสำหรับการประกาศผลลงทะเบียนผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์รอบเก็บตกเพิ่มเติมนะคะโดยผู้ที่ขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์จากการประกาศผลเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเดิมถือว่าหมดสิทธิ์ไปแล้วนะคะกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคนแต่ตอนนี้ค่ะขอให้กลุ่มนี้ตรวจสอบผลอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีบางส่วนเปลี่ยนสถานะเป็นลงทะเบียนสมบูรณ์ใครที่ขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ให้ท่านตรวจสอบหน้าที่ว่าการอำเภอหรือว่าเขตหากพบว่าข้อมูลการลงทะเบียนไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ให้รีบดำเนินการแก้ไขทันทีซึ่งการแก้ไขข้อมูลณหน่วยรับลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามวันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเลยหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ